โอ้โหพี่น้องกาแฟมื้อนี้พามาดู ไม้ของน้าเล็กที่เลี้ยงแบบทิ้งขว้างจริงๆเลยดูฮะ อันนี้เป็น ตระกูลสลัดไดฮะหรือว่าพวกยูโฟเบีย ไม้พวกมีเชื้อสายทาง ตะบองเพชรนะมีหนาม เลี้ยงแบบทิ้งทิ้งขว้างๆช่วงหน้าแล้ง รดน้ำไม่ไหว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าบรรยากาศแบบนี้โอ้โห ร้อนมาก เนี่ย แสงแดด ถือว่าแรงฮะช่วงนี้ หลายที่ฝนตกฮะแต่สัตหีบเราโอ้แรงจริงๆปลูกไม้ปลูกอะไรก็ต้อง ดูแลกันแบบ ปล่อยไปตามยถากรรมบ้างนะ บางอย่างก็ต้องปล่อยให้ตายไปนะ บางอย่างก็ รอรอฝน เนี่ยอย่างตระกูล บอนที่ พวกแบ็กเมจิกพวกไอ้คอฟฟี่คัพเนี่ยพวก โคโลคาเซียเนี่ย คือพวกนี้เลี้ยงกับน้ำได้ไง ตักน้ำมาใส่เนี่ยหรือว่าหลายๆวัน น้ำพร่องก็ค่อยเติมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้นะ แต่ไม้บางอย่างเนี่ยต้องรดน้ำทุกวันเนี่ยมันไม่ไหวฮะ เราก็รดไม่ไหวเพราะต้องหิ้วมา เนี่ยนั่นเลยก็ ดูแลไม้พวกที่ ต้องใช้น้ำเลี้ยงในน้ำเนี่ยโอเคได้นะ แต่ว่าบางอย่างนะอย่างพวกนี้ แทบจะไม่ได้รดน้ำเลยนะเนี่ย ตระกูลพวกสลัดไดฮะ สลัดไดด่างสลัดไดเขียว นะ หรือว่าสลัดไดสีเงินนะ หลายๆอย่างก็คือเป็น ไม้ตระกูลตะบองเพชรอะ สามารถที่เอาจะเอาไปจัดสวนจัดอะไรได้นะเนี่ยสวยงาม เลี้ยงในกระถางมันก็อาจจะต้นแกรนนิดนึงนะแต่ถ้าลงดินและใส่ปุ๋ยดีๆเนี่ยโอ้โหก็ ต้นใหญ่เจริญเติบโตงอกงามเหมือนกัน เป็นไม้ที่มีหนามมียางนะ เลี้ยงก็ปลูก ปลูกง่ายว่างั้นเถอะ ก็ตัดปักชำได้นะตัดยอดปักชำหรือตัดเป็น ท่อนๆปักชำก็ได้ ตัดกิ่งปักชำก็ได้ ง่ายฮะ ความสวยงามโดดเด่นเขาก็ตรงที่ มีกิ่งก้านสาขาแล้วก็ไม่มีใบฮะ ก็มีสีสวยๆให้ชมกัน นี่แหละ บางที เราก็เลือกเลี้ยงไม้เหมือนกันนะที่เหมาะกับเรานะ สีสันสวยงามเหมือนกันนะ ก็ปล่อยให้เขาอยู่ในช่วงของ การพักตัวหน้าแล้งก่อน เดี๋ยวหน้าฝนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะตอนนี้รดน้ำยังไงก็แห้งแป๊บเดียวก็แห้ง ก็ต้องอยู่แบบไม้ทะเลทรายฮะ นี่แหละใครจะเลี้ยงไม้เลี้ยงอะไรก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ดูว่าตัวเองไหวไหม นั้นจะลงทุนกับไม้อะไรเนี่ยก็ต้อง นึกถึงตัวเองก่อน นะ ยิ่งหน้าแล้งเนี่ย การซื้อต้นไม้ก็ต้องลดลงนะเพราะว่ารดไม่ไหว รดไปรดได้แต่ว่าอากาศมันร้อน แล้ง รดน้ำไปแป๊บเดียวก็แห้งอย่างเงี้ย เจอแดดจัดก็ตายนะ หรือบางที บางเนี่ยเจอแดดจัดเนี่ยเจอฝนมาบ้างเจอน้ำมาบ้าง แดดไหม้หมดเลยฮะใบไหม้ นั้นเราก็ต้องเข้าใจฮะเข้าใจไม้พวกนี้ ช่วงนี้ก็คือได้แต่รอแหละนะตระกูลพวก ตะบองเพชรพวกเนี้ย ทนนะใช้ได้นะไม่ต้อง ใช้น้ำเยอะ คือข้อดีของเขานี่ไม่มีใบนี่คือการ คายน้ำไง ถ้าตัวไหนมีใบมันจะคายน้ำนะ ไม้ทะเลทรายก็ เขาก็ ฉลาดดูแลตัวเองนะ งดการคายน้ำมันก็จะมี น้ำอยู่ในลำต้นนะ สำหรับคลิปนี้นะจิบกาแฟแล้วก็พามาดูไม้ที่ น้าเล็ก เลี้ยงไว้นะแบบ อดทนนะแบบเลี้ยงเลี้ยงแบบอดทนนะรอ รอฝนรอฤดูฝน นะพอหน้าฝนก็ค่อยว่ากันจะได้ เติมแต่งกันไปนะเปลี่ยนขยับขยาย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ